หนูอายหนูบอกตรงนะคะหนูอายแขกแล้วก็หนูหนูคือคือหนู คือเสียความรู้สึกอะค่ะหนูไม่สงสารพี่เลยเหรอเพื่อนพี่มาจากนครหนูนั่งรถมามานั่งข้ามวันข้ามคืนมานั่งกินข้าวบูด ทำบุญบ้านใหม่อะ คำว่าบ้านใหม่มีครั้งเดียวนะคนเราอะเนาะ มันไม่ใหม่สองรอบสามรอบนะใช่ไหมล่ะบ้านหลังนี้มันจะใหม่กี่รอบอะมันแค่ครั้งเดียว พี่ไม่มีโอกาสแก้ไขแล้วนะ อ่าแล้วใครน่าสงสารกว่ากันถามถึง พอดีวันที่เก้าเนาะพี่จัดงานทำบุญบ้าน อ่าหลักๆก็คือทำบุญอ่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่เจอร้านเขาใน Google เราก็ไปดูในเว็บไซต์เขามันก็สวยเนาะคือรูปที่เขาลงมาก็คือโอเคพี่อะพลาด พลาดตรงพี่อะไม่ได้เข้าไปอ่านรีวิวอ่านคอมเมนต์อะคือเราดูแค่ดาวแต่เราไม่ได้ไปอ่านซึ่งมันสำคัญมากๆเลยตรงเนี้ยพี่ก็ตัดสินใจเลือกของเขานะคะในชุดพรีเมียมในราคาอยู่ที่อ่า สามหมื่นกว่าบาทจากที่สี่หมื่นของเขาน่าเสนอมาก็คือเหลือสามหมื่นห้าพันห้าร้อยกว่าบาท ทีนี้เสร็จปุ๊บก็ตกลงพี่ก็คุยเสร็จปุ๊บพี่ก็โอนมัดจำให้เขาเลยวัน วันที่โอนมัดจำเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะวันที่ห้ากุมภาพันธ์ คือคือหาก่อนล่วงหน้าเป็นเดือนเลยเพราะว่าเราจัด งานนี้คือเราบอกแขกบอกคนพิเศษเรามานะเราก็เลยเตรียมเนิ่นๆเลย แล้วพอยกมาทั้งหม้อเลยบูด พี่นี่ คือช็อกอะบอกตรงคือช็อกมาก
มันบูดเฉพาะข้าวหรือว่ากับข้าวอย่างอื่นด้วย
อ่า เขาบอกว่าแกงเขียวอ่าแกง พี่ที่มาในงานนะคะเขาบอกว่าแกงขี้เหล็กอะมันออกรสชาติเปรี้ยวๆ แล้วก็แกงเขียวหวานน่ะก็เหลือทั้งหม้อพี่ก็ไม่รู้นะคะว่าเพราะอะไรเพราะวันนั้นพี่ก็ไม่ได้ไม่ได้ชิมแต่ว่าก็ไม่ได้ นี่ทีคือมันเหลือเยอะมากกับข้าวอ่ะเหลือเยอะมากตอนที่เราตกลงเนี่ยเขาพี่เขาถามเขาแล้วว่าอาสนะพระเป็นยังไงเขาส่งมาให้พี่ ก็คือมันมันมันคนละอย่างกันเลยค่ะกับของที่มาลงอ่ะคือมันแตกต่างกันมากๆเลย ทีนี้เสร็จปุ๊บพี่ก็เลยบอกว่าของที่มาพี่ก็โทรหาเขาไอคนที่มาส่งนะคะเจ้าหน้าที่มาส่งก็คือเขาก็ไม่ได้คือบอกปัดเลยเหมือนรู้งานเลยค่ะเขาบอกว่า อ่าผมเป็นแค่คนส่งของครับพี่เป็นบริษัทที่เขาจ้างมา ผมไม่ได้รู้เรื่องครับก็คือมาส่งเสร็จปุ๊บจะไม่เอาของกลับด้วยซ้ำเพราะเขาบอกว่าเขาส่งแล้วเขาก็ไปเลย ทีนี้พี่บอกว่าอ่าเดี๋ยวสิอย่าเพิ่งนี่พี่ยังเคลียร์กับเซลล์ไม่จบเลยเขาก็เลยบอกว่าพี่โทรหาเซลล์เลยครับโทรหาเซลล์พี่ก็โทรหาเซลล์เสร็จปุ๊บพี่บอกว่าของไม่ตรงนะตามที่คุยพี่ก็สายลูกไปให้เขาบอกว่าโอเคค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาส่งให้ อ่าวันนี้ไม่มีรถแล้วถ้าเกิดมาเนี่ยพี่ต้องจ่ายมันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอะค่ะมีค่ารถพันห้าเขาบอกอ่าทีนี้เสร็จปุ๊บพี่บอกว่าอ้าวแล้วทำไมมันเป็นความผิดพลาดจากทางร้านอะทางคุณอะคุณต้องรับผิดชอบสิเขาบอกไม่ได้ค่ะพี่เขาว่าอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้ทีนี้พี่ก็เลยว่าอ้าวอย่างเงี้ยแล้วแล้วเราต้องมานั่งลุ้นเหรือว่าจะมาตรงไม่ตรงมันคราวนี้พี่ก็แบบรบกวนมาส่งหน่อยได้ไหมเขาบอกว่าพี่คะพี่ฟังนะคะเขาพูดคำนี้เลยนะคะ พี่ฟังนะคะ อ่าเราไม่เรามาส่งให้พี่ได้พรุ่งนี้ค่ะวันนี้ยังไงก็ไม่ได้ โทรเสร็จจากที่เรารีวิวแล้ว อ่าคือเรารีวิวไปแล้วถึงโทรอ่าพอทีนี้เสร็จปุ๊บพอเรารีวิวไปเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าโทรมาคือเพื่อให้เราลบรีวิว ประสงค์หลักของเขาจุดประสงค์หลักเนี่ยคือขอโทษเพื่อให้เราลบรีวิวบอกพี่หนูขอโทษแล้วจะปรับปรุงแก้ไขพี่ช่วยลบรีวิวได้ไหม อ่าคือเหมือนมี feedback กลับไปแล้วในสิ่งที่เขาทำไม่ดีอ่ะแล้วเขาก็แบบว่าให้เราช่วย ช่วยเขาอะ แต่ในวันงานที่หนูโดนไม่มีใครช่วยหนูเลยนะพี่ที่ลูกค้าหนูกินแบบแขกญาติหนูกินข้าวบูดอ่ะ หนูหนูเรียกร้องกับใครไม่ได้เลย อ่าทีนี้เสร็จปุ๊บพอ พออันนี้เสร็จปุ๊บเขาก็โทรเขาบอกว่าหนูก็บอกเขาพอพอหนูบอกว่าหนูไม่ไม่ไม่ลบเขาบอกว่าพี่รู้ไหมคะว่ามันมีมันมีกฎหมายคุ้มครองพรบนะพี่โดนพี่หนูจะฟ้องเขาเขาอะฟ้องหนูได้ ในข้อหาหมิ่นอะไรประมาณเนี้ยหนูก็เลยบอกว่าเอาตามสบายเลยตามสะดวก พี่ไม่ได้อยากได้ตังค์พี่เลยบอกแต่ทีเนี้ยคุณควรจะทำอะไรที่คุณควรจะรับผิดชอบเขาบอกว่าแพงไปเขาบอกพี่มันแพงไปพี่ไม่สงสารหนูเลยเหรอเขาบอกเนี้ยพี่เลยบอกเขาว่าแล้วพี่ล่ะ ที่พี่ความเสียหายที่พี่ได้รับ หนูไม่สงสารพี่เลยเหรอเพื่อนพี่มาจากนครหนูนั่งรถมามานั่งข้ามวันข้ามคืนมานั่งกินข้าวบูด อ่าแล้วของที่หนูวางไว้ถวายพระครูบาอาจารย์พี่นั่งมองอ่ะโต๊ะน้องพังๆผุๆอ่ะอ่า แล้วน้องไม่ไม่สงสารพี่บ้างเลยเหรอที่น้องทำอ่ะ คุณยังมีโอกาสแก้ไขในงานอื่นนึกออกไหมเขายังมีโอกาสแก้ไขนะแต่พี่ไม่มีโอกาสแก้ไขแล้วนะพี่ทำบุญบริษัทครั้งเดียวแค่นั้นนะทำบุญทำบุญบ้านใหม่อ่ะ คำว่าบ้านใหม่มีครั้งเดียวนะคนเรานะนึกออก มันไม่ใหม่สองรอบสามรอบนะใช่ไหมนะบ้านหลังนี้มันจะใหม่กี่รอบอ่ะมันแค่ครั้งเดียว พี่ไม่มีโอกาสแก้ไขแล้วนะ อ่าแล้วใครน่าสงสารกว่ากันถามถึง